ไป moscow ประเทศรัสเซียกัน เราต้องรออยู่ตรงนี้ สิบสี่ ชั่วโมงทุกคน ทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังรอขึ้นเครื่องนะคะ ไป moscow ประเทศรัสเซียกัน
เย
เฮ้ <laughs>
้ อันนี้ถือเป็นแบบประเทศใหม่ใน list ของเราเลยนะคะ อันนี้คือเรายังไม่เคยไปทางรัสเซียเลย แต่ว่ามันแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรประเทศในฝันที่เราอยากจะ
อืม
ลองไปเห็นไปดูสักครั้งหนึ่ง ความยิ่งใหญ่อลังการของรัสเซียคือมีพื้นที่เนี่ยกินไปแบบเกือบซีกโลกเลยนะคะทุกคน
อืม ใหญ่มากกว้างมาก แต่ว่าในทริปนี้เราจะไปเจาะอยู่ สอง เมืองก็คือ moscow และมูร์มังสนะคะ
พอนึกถึงมูรมังนะคะ ทุกคนนึกออกไหมว่าเราจะไปทำอะไรกันที่นั่น
<laughs>
<chuckles> มูรมังเป็นเมืองที่แบบมีชื่อเสียงในการไปล่าแสงเหนือกันนะคะ ซึ่ง
ช่วงเนี้ยที่เราไปอ่ะก็จะเป็นช่วงที่แสงเหนือเนี่ยเขาพยากรณ์กันว่ามีค่า เค พี ที่สูงจะมีโอกาสเห็นได้เยอะใช่ไหมทุกคน
ในปี
เอ้ย
สองพันยี่สิบสาม กับ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะเป็นปีที่มีโอกาสได้เห็นแสงเหนือมากที่สุดในแบบว่ารอบ สิบยี่สิบ ปีเลยเขาว่ามา
นั่นแหละมันก็เลยกลายมาเป็นทริปนี้ที่เกิดขึ้นมาทุกคน เพราะว่าเราอยากไปดูแสงเหนือสักครั้งในชีวิตแต่มันได้เกิดขึ้นเร็วกว่าที่เราคิดไว้เนาะ
อืม อืม ใช่ เพราะว่า หนึ่ง ก็คือนั่นแหละเป็นเหตุการณ์ที่เขาบอกว่าค่าแสงเหนือจะชัด สอง ก็คือเราเจอตั๋วโปรโมชั่น ไปกลับ moscow นะคะ กรุงเทพ moscow รวมน้ำหนักกระเป๋า ยี่สิบสาม กิโลของสายการบิน China Southern Airlines จองไปได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททุกคน คุ้มโคตร มีเพื่อนที่จะแบบอยากไปจอยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มาหาตั๋วทีหลังนะ มันแบบ สามหมื่น แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนอะ ก็เลยเหลือแค่เราสองคน เพราะว่าเวลาตั๋วโปรมาอย่างเงี้ย เราเห็นปุ๊บตัดสินใจปั๊บเนอะ
เราจะรีบไป
ก็เลยได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไปรัสเซียไม่ต้องใช้วีซ่า
ใช่ มันก็สามารถแบบแพลนปุบปับได้
เราจองช่วงประมาณต้นเดือนธันวา แล้วก็เนี่ยบินกันสิ้นเดือนกุมภาค่ะ
ใช่แล้วตื่นเต้นมาก
เฮ้ย ตื่นเต้นมากเลยทุกคน
ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าการจะบินไปรัสเซียช่วงนี้นะคะก็มันจะมีสายการบินที่บินตรงไปเลยกับต้องไป transit ที่ประเทศต่างๆแล้วแต่สายการบินนั้นๆนะอย่างของเราเราบิน
อืม
China Southern ก็จะไปเอ่อไป transit อยู่ที่เซินเจิ้นอ่าแล้วก็เดี๋ยวค่อยบินจากเซินเจิ้นไปที่ moscow แล้วมันก็จะมีบินตรงเหมือนกันเนอะพวกแบบ Aeroflot แล้วก็ เอ เซเว่น นะคะก็ลองดูราคาตั๋วกันได้ทุกคนถ้าจะไป
อืม
การบินก็จะประมาณ เก้าถึงสิบ ชั่วโมง ถ้าบินตรงนะ อืม แต่อย่างเราเนี่ย เดี๋ยวบินไปเซินเจิ้นประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่ง แล้วเดี๋ยวก็ต่อจากตรงนั้นไปที่ moscow อีกประมาณ เก้า ชั่วโมงค่ะ
ใช
ก็เป็นการเดินทางที่ยาวนานมาก
่
แล้วก็เป็นทริปที่ตื่นเต้นมาก เพราะที่นั่นเขา
อืม
ไม่พูดภาษาอังกฤษกันเท่าไหร่นะได้ที่ได้ข่าวมา
<chuckles> ใช่ใช่เดี๋ยว อี พี แรกนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปดูรีวิวสายการบิน China Southern Airlines ก่อนเนอะแล้วก็เนี่ยบรรยากาศการเดินทางจากไทยไปมอสโกนะคะ รวมถึงบรรยากาศวันแรกที่มอสโกของเราด้วย
เย
เดี๋ยวเจอกันระห้ว่างทางค่ะทุกคน ขึ้นมาบนเครื่องแล้วทุกคนก็คือเหมือนกับแบบเครื่องจะเต็มเลยเนอะ flight จากไทยไปจีน
อืม
ผู้โดยสารค่อนข้างแน่นเลย แล้วก็เป็นที่นั่งแบบว่า สามสาม บนเครื่องบินอะไรเธอ
เอ สามสองหนึ่ง เอ็น เอ็กซ์ ค่ะ
บนเครื่องนะก็ถือว่าที่นั่งก็โอเค seat pitch หรือว่าช่องระหว่างขากับที่นั่งก็ไม่ได้แคบนะ
ใช่ แล้วเขาก็มีรูให้ชาร์จเป็น ยู เอส บี ด้วย
อืม
ชาร์จได้ ก็อันนี้จะเป็น flight สั้นๆ แค่ประมาณ สองชั่วโมงครึ่งเนาะ เดี๋ยวถ้า flight ไปมอสโกก็จะเป็นเครื่องใหญ่นะคะ
อืม เห็นเขาบอกว่าจะเสิร์ฟอาหารหนึ่งมื้อด้วย เดี๋ยวมารอดูอาหารกันนะทุกคน
อ่า รอบนี้เราได้นั่งท้ายเครื่องเลยทุกคน เจ็ดสิบเจ็ด เอ แต่จริงๆเราไปเลือกในในระบบมาแล้วนะ
<laughs>
แต่ว่าได้ไม่ตรง แต่ก็น่าไม่เป็นไร เขาอาจจะแบบว่ามีอะไรไม่รู้เออ
เออ จากไทยไปเซินเจิ้นนะคะ นั่งเครื่องแค่แป๊บเดียวค่ะ สองชั่วโมงกว่าก็ได้ลงไปรอต่อเครื่องที่ประเทศจีนกันแล้วป่ะ ไปรอต่อเครื่องไปรัสเซียกันค่ะ
ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็คือถึงที่สนามบินเซินเจิ้นแล้วนะคะ ก็อย่างว่า
นี่สนามบินเขาดูสวยนะ จะว่าไปก็เหมือนอยู่ในป่าดงดิบไหม ไม่ใช่ทุกคนมันต้นแค่นี้แหละ นางแบบเอาหน้าไปซุกเพื่อ
แล้วเวลาที่เรามาถึงนะ เป็นแบบทรานสิตใช่ไหม เขาก็จะพาเราไปเข้าสแกนตมแบบพิเศษของพวกทรานสิตอ่ะ เออ แล้วก็ตอนนี้เราก็สแกนทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว กระเป๋าเราอ่ะมันจะไปถึงมอสโกเลยเนาะ ไม่ต้องไปเอากระเป๋าอีก ทริป ทริปเนี้ย flight นี้
ตรงนี้นะคะก็คือที่นั่งที่ วี ไอ พี ที่สุดที่จะหาได้นะตอนนี้แล้วทุกคน <laughs> เขามีชื่อด้วยนะ เรียกว่า Recliner Lounge ว่าซ่าน
เก้าอี้สองตัวนี้โคตร very วี ไอ พี เลยนะ ถ้ามาช้ากว่านี้คือยูอด แล้วตรงเนี้ยมีที่ชาร์จให้ด้วย แต่ว่าชาร์จไม่เข้า
ตอนเนี้ยเป็นเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งแล้ว เรามาถึงที่เนี่ยตั้งแต่แบบห้าทุ่มป่ะตั้งแต่ห้าทุ่มแล้วเราก็รอรอเจ้าหน้าที่พาเข้ามาในส่วนของเอ่อ
อืม
transit area นะคะ รอเนี่ยก็รอเกือบหนึ่งชั่วโมงเลย
อืม
กว่าเจ้าหน้าที่จะพาเข้ามา area ตรงนี้ เข้ามาตรงนี้ก็เที่ยงคืนกว่าๆ ซึ่งก็หาที่นอนได้ตามอัธยาศัยทุกคนกว้างใหญ่ไพศาล
ก็ถ้าใครที่แบบลุยๆหน่อยทรหดหน่อย พวกที่แบบว่าอยากได้ตั๋วถูกนะ ก็ต้องทนนิดนึงนะคะ มันเป็นการทรานสิตที่นานอยู่ทุกคน เราอยากจะบอกอย่างเราเนี่ย เรามาได้ หรือว่าใครแบบไหวอะ มันก็คุ้มกับราคาตั๋ว เพราะว่าไฟลต์ตัดถัดไปของเราอะ มันคือวันพรุ่งนี้ตอนประมาณบ่ายสองโมงเว้ย
เราต้องรออยู่ตรงนี้ สิบสี่ ชั่วโมงทุกคน นี่จะเป็นการเลเวอร์ที่นานที่สุดในชีวิตเรามา
ใช่ ๆ แล้วมันก็เหมือนเป็นดวงเราอะ ที่แบบเราจะต้องนอนในสนามบิน เพราะว่าหลังจากที่เขาประกาศฟรีวีซาจีนวันที่ หนึ่ง มีนาใช่ไหม <chuckles>
วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ทุกคน
เออ เราก็คือยังออกไปไม่ได้ไง
Oh my god
<chuckles>
คือถ้าเพื่อนๆมาหลังจากนี้เพื่อนๆก็คงแบบเออออกจากสนามบินไปนอนโรงแรมได้ปกตินะคะ ก็คลิปนี้อาจจะเป็นแบบว่าส่งท้ายนอนในสนามบินให้ทุกคนได้ดูกัน
แต่ว่าคือสนามบินเขาก็ดูแบบสะอาด
สะอาดห้องน้ำสะอาด กลิ่นหอมมากใช่ไหม
จริง
สนามบินจะมีเหมือนพวกแบบว่าตู้กดน้ำร้อน น้ำอุ่น แล้วก็น้ำเย็น อะไรอย่างงี้ เออ มีก้งมีแก้วให้
ตอนนี้คือเหมือนมันดึกแล้วร้านต่างๆมันก็เริ่มทยอยปิดแต่ที่เราเล็งๆเห็นนะก็มีพวก duty free ต่างๆแล้วก็มี Starbucks มีร้านอาหารมีแบบตู้กดน้ำอะไรอย่างนี้
ถ้าเกิดใครจำเป็นต้องนอนที่สนามบินจริงๆก็ไม่น่ากลัวนะคะมีเพื่อนๆแบบ
Not bad เยอะเลย
นอนด้วยเพียบเลยจริงๆ คือแทบจะไม่มีที่ดีๆว่างเลย เอาอย่างนี้ดีกว่าเออ
เออข้อเสียของการแบบต้อง overnight แบบที่สนามบินน่ะ มันก็คือแบบคนที่ไวต่อเสียงต่อแสงมันจะนอนหลับไม่ได้สะดวกอยู่แล้ว เพราะเดี๋ยวเขาก็มีประกาศนู่นนี่นั่นใช่ไหมล่ะก็ต้องยอมรับข้อเสียตรงนี้ไปอะทุกคน
ใช่
เออ แต่สำหรับเราเราก็โอเค นอนๆไปเดี๋ยวก็ไปนอนบนเครื่องต่อ
เราเคยแบบเลโอเวอร์ครั้งหนึ่งนะคะที่ประมาณแบบเอ่อหกชั่วโมงตอนนั้นบินไปกรีซนะคะกับสกู๊ตตอนนั้นเอ่ออยู่ที่สิงคโปร์เนาะก็คือต้องนอนในสนามบินเหมือนกันนั่นแหละไปถึงประมาณห้าทุ่มบินอีกทีแปดโมงเช้าอันนี้ peak peak กว่าเดิมมาถึงห้าทุ่มบินอีกทีบ่ายสองค่ะทุกคน
เออ แล้วคือเรื่องของเรื่องอะก่อนมาเราอะพยายามเข้าไปอ่านในเว็บไซต์สายการบินแล้วว่าเขาอะมี offer เอ่อที่พักฟรีให้คนที่ layover นานกว่า หก ชั่วโมงขึ้นไป แต่ว่าพอมาถึงจริงๆแล้วเหมือนกับว่าไม่มีบริการนั้นแล้วอะไม่แน่ใจว่าเราอะอ่านแบบไม่ถูกหรอหรือว่าเข้าใจผิดตรงไหนหรอหรือเขายกเลิกบริการไปแล้วแต่ว่าไม่ได้อัปเดตบนเว็บไซต์เนอะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่นั่นแหละค่ะมาอัปเดตให้ฟังว่าถ้าเกิดใครบินมาที่เซินเจิ้นน่ะไม่มีบริการนั้นแล้วนะ
ก็หาที่นอนเอาเนี่ย โรงแรมกว้างมากเลย
เนี่ยตรงนี้ก็ วี ไอ พี สุดๆเนี่ยเป็นไง
โรงแรม โรงแรมในสนามบิน
นี่เราพกผ้าห่มมาเองด้วยเห็นไหมสามารถ good night ได้เลยค่ะ
<chuckles>
เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกันทุกคนก็คือบริเวณที่เรานั่งอยู่นะคะจะอยู่ใกล้กับห้องน้ำแบบนี้เลยห้องน้ำที่นี่เขาสะอาดอยู่นะเดี๋ยวนี่ตีสองแล้วนะคะยังมีร้านอาหารเปิดอยู่สองร้านนะก็ยังมีคนนั่งกินอยู่นะคือมีคนเรื่อยๆเลยสนามบินนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะแล้วก็แบบค่อนข้างสะอาดแต่ว่าเขาก็จะมีประกาศของเขาเรื่อยๆแบบนี้มันจะแบบนอนไม่ค่อยหลับหรอก นี่ส่วนนี้เป็นบริเวณที่เราจะนอนกันในคืนนี้ค่ะ โอ้ ได้ใช้จริงเลยทุกคนนี่มารีวิวกระเป๋าที่เราใช้ในทริปนี้ให้ดูนะ มันเหมาะเหลือเกินนะกับการมา เอ่อ พักค้างแรม ที่สนามบินแบบนี้ คือสายกระเป๋ามันสามารถล็อกกับขาเก้าอี้ได้แบบนี้ กันโดนขโมยจ้า โคตรเลิศ อันนี้เผื่อใครยังไม่รู้จักอันนี้คือยี่ห้อ Pacsafe นะคะ เป็นเป้ที่แบบทำมาเพื่อการขโมยโดยเฉพาะ เขาจะมีช่องนู่นช่องนี่ซิปนู่นซิปนี่ที่แบบว่า
ซิปก็ล็อก
กันขโมยได้เห็นป่ะแบบมันจะทำให้การเปิดยากหน่อยก็คือล็อกซิปไปกับตัวล็อกของเขาแบบนี้
เอาแย่แล้ว
เอ อต้องเป็นแบบนั้นใช่
นี่
แล้วค่อยแบบล็อกเข้าไป แล้วจริงๆช่องด้านในมันก็มีแบบล็อกนู่นนี่นั่นได้อีกนะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นซิปซ่อน
ตรงนี้คือแบบเออซ่อนซิปไว้
ไม่ได้จะรูดกันง่ายๆก็คือเราต้องซ่อนลงไปในนี้
เออ ใช้เวลานิดนึงถ้าเกิดว่าจะมาขโมยของเรานะคะ
แล้วเขาก็บอกว่ามันกรีดไม่ขาดนะคะ
เออ ใช่กรีดไม่ขาดหรือว่าขาดยากก็ได้อะเราก็คือยังไม่เคยลองเนาะ
ตอนนี้ก็คือถ้าใครจะมาเอาก็จะมา
เออ
เอาไม่ได้
เออ นี่อีกใบหนึ่งที่เราพกมาก็เป็นรุ่นใหม่นะ นี่เป็นแบบ ทรงประมาณนี้ ก็อันนี้จุได้เยอะกว่านิดหน่อย แต่ว่าตรงตูดอ่ะมันจะมนๆหน่อยอาจจะวางไม่สะดวกถ้าเกิดใส่ของไม่เต็ม แต่วันนี้อัดมาแน่นมากทุกคนมันก็เลยตั้งได้ <chuckles>
เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันตอนเช้า
The next day.
Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้ยังอยู่ที่เซินเจิ้น Airport นะคะ เป็นเวลาประมาณเอ่อเกือบ สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ เมื่อคืนที่เรานอนที่สนามบินนะ ก็รู้สึกปลอดภัยดีนะคะ แต่อุปสรรคของการนอนที่สนามบินก็คือ มันจะมีเสียงจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กอยู่ตลอดเวลานะคะ รวมถึงเสียงแบบประกาศของสนามบินด้วย ขนาดนุ่นแบบใส่หูฟังแบบ noise cancelling นะ มันก็ยังแบบ เออนอนไม่ค่อยหลับอยู่ดีเนาะ แล้วก็ตรงที่เรานอนอ่ะ มันก็จริงๆมันเป็นที่นั่งอะเนาะ มันก็ไม่ได้นอนสบายอะไรมาก แต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่ได้นอนเลยนะคะทุกคน ข้างๆเราก็มีฝรั่งสองคนนะ แบบเตรียมพร้อมมาดีมาก เอาเบาะเป่าลมมาด้วย เห็นแล้วอิจฉาเขามากเลยนะคะ เพราะเขาได้นอนเหยียดยาวเลย
前往新加坡。
พี่นุ่นเมื่อคืนหลับสบายไหมคะ
หลับได้อยู่นะ คือสำหรับตัวนุ่นน่ะเป็นคนที่แบบหลับง่าย คือถ้าง่วงก็หลับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หลับสนิท เออ แล้วก็ไม่ได้นอนแบบสบายขนาดนั้น แต่ว่า ก็ถือว่าได้หลับ <laughs> หลับยาวมาจนแบบว่าถึงประมาณสิบโมงครึ่งเลยอะ <laughs> นี่ก็คือตื่นขึ้นมาก็แบบไปล้างหน้าแปรงฟันหิวแล้วค่ะ
เออ
ก็เลยมาซื้ออะไรกินนะ มันจะมีอยู่สองร้านตรงโซนนี้จะเป็นร้านแบบแนวจีนเลย กับอันนี้เป็นร้านแนวญี่ปุ่น นี่ค่ะ มีสตาร์บัคก็เลยไปซื้อสตาร์บัคมาเป็นไอซ์ลาเต้ อันนี้ สามสิบสาม หยวน ไซส์กลางก็ราคาพอๆกับไทยปะ
อืม การใช้จ่ายนะก็สามารถใช้บัตรเครดิตได้เลยเนอะก็เป็นบัตรวีซ่าปกตินี่แหละทุกคน ก็คือที่สนามบินก็สะดวกอยู่ค่ะ ราเมงมาแล้วทุกคน spicy เมนไทโกะราเมงค่ะ
สีดูแซ่บเขาบอกว่าเผ็ด
โอ้โห spicy ของแท้ คือมันจะรสชาติ feel คล้ายๆ ราเมงเผ็ดของยาโยอิที่เราชอบกินนะคะ อร่อยอร่อยดูนี่ก่อน โอ้โห ได้ยินเปล่า
โอ้ยท้องร้องเลยอ่ะ
อืมอืมอร่อย
อันนี้เจ็ดสิบเก้านะคะ เจ็ดสิบเก้าหยวน
อืม จริงๆ เดี๋ยวจะมีโค้กกับยำสลายด้วย เดี๋ยวเขาคงเอามาเสิร์ฟทีหลัง
อืม บรรยากาศร้านนะ ตรงนู้นเลยเป็นที่ที่เราไปปักหลักนะคะ แล้วก็ร้านก็อยู่ตรงนี้เลยนี่
มาแล้ว
รับพวกบัตรไม่ต้องกลัวถ้าไม่ได้แลกเงิน ไปสั่งที่เคาน์เตอร์แล้วเขาก็มาเสิร์ฟ ส่วนเรานั้นสั่งอันนี้ค่ะ ข้าวหน้าเนื้อนะคะ <laughs>
อือหือของเจ๊ก็น่ากินนะ ยังต้องใส่พริกเพิ่มนะคะทุกคน
เพื่อความสะใจส่วนตัว
<laughs>
อืม รสชาติดี
ยำสาหร่ายกับโค้กมาแล้วนะคะ ก็นี่เป็นเซตที่นุ่นสั่งไปนะ
อืม มันเซ็ต
เนี่ยอย่างมื้อนี้นะคะ ที่สนามบินจีนเราก็จ่ายไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ อันนี้น้ำซุปเขาจะแบบว่าเจ้มจนอ่ะ
อืม
อืม สไปซี่ของแท้
โอ้อร่อย เส้นก็แบบ
หนึบหนึบกรึบกรึบ
อืม อืม อืม
I gotta tell you something I could do.
ในที่สุดก็ถึงเวลาขึ้นเครื่องแล้วทุกคนก็เขาเรียกบอร์ดตอนประมาณบ่ายโมงสิบห้านะคะ flight เรามันเอ่อประมาณบ่ายโมงห้าสิบห้าเนอะ
แล้วก็อีกประมาณ เก้า ชั่วโมงครึ่งนะทุกคนที่เราจะไปถึง moscow เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตกันต่อบนเครื่องเนอะ อาจจะไม่ได้มีเสียงพูดแต่เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศเครื่อง
เออ
ที่จะบินไป moscow ให้ดู เห็นเขาว่าใช้ Airbus เอ สามห้าศูนย์ นะคะ ตอนนี้แบบเหมือนดูกวาดตาดูก็คือมีทั้งแบบคนรัสเซียแล้วก็คนเอเชียพวกเอ่อคนจีนอะไรเงี้ยนะ แล้วก็เราเจอน้องคนไทยคนหนึ่งที่มาพร้อมกันไฟล์เดียวกับเราเหมือนกันนะคะ
อืม ถ้าเกิดว่าน้องบังเอิญมาดูคลิปก็มาคอมเมนต์แสดงตัวหน่อยนะ
ก็
<laughs> ตอนที่เจอกันก็คือกำลังเหนื่อยมากเลยเลยไม่ได้ vlog ตอนนั้น โอเคค่ะ ตามไปดูบนเครื่องกัน
I could be running around chasing you, but I won't. 'Cause I got better, better things to do. Rather spend my precious time chasing somebody who loves me too. If I got a dollar for every time you slam the door,
สำหรับ flight จากเซินเจิ้นไปที่ moscow นะคะ จะใช้เวลาประมาณ เก้า ชั่วโมงครึ่งเนาะ มีจอส่วนตัวที่นั่งก็ค่อนข้างโอเคนะสำหรับชั้น Economy Class เราก็ไม่ได้หวังอะไรมาก แต่มันก็ถือว่าดีคุ้มราคาเลยทุกคน มีแจก Amenity Kit แบบนี้ด้วย
No, you didn't know me, all you Wanted was a game to play, and you couldn't handle that I had my ways. Around your my tricks and your side chicks, I'm a winner, babe. No, you didn't win this, it's a part of the game.
แล้วก็อาหารนะคะจะเสิร์ฟทั้งหมด สอง มื้อสำหรับ flight นี้นะคะ เราก็ถ่ายมาให้ดูกรุบกริบนะคะ
A few moments later.
เรามา landing กันที่ moscow ประมาณเกือบเกือบสองทุ่มนะทุกคน แต่ว่ากว่าจะผ่านตมออกมาได้เนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยนะคะ ก็มาถึงดึกแล้วเนาะเราตัดสินใจจะนั่งรถไฟเข้าเมืองกันค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน แล้วเดี๋ยวจะสรุปไว้ให้ท้ายคลิปอีกทีนะคะว่าผ่านตมที่รัสเซียเป็นยังไงบ้าง
Slam the door.
ไปลงที่สถานี
Uh, to this station for two person.
One way.
One way.
One way yeah.
Please. One hundred, uh, one, one, one thousand one hundred. Your ticket, it's your change. One, two, three, three. В общем, все правильно. Three thousand nine hundred. Your change. You must go upstairs, the left side, left side. You must go upstairs. Uh, line number three, number, uh, number, number three, three.
ได้ตั๋วแล้วทุกคนคนละ ห้าร้อยห้าสิบ รูเบิลนะคะ ไปไปกันเราซื้อเป็น one way นะคะ ยังไงวะ ยังไงวะ เห็นเขาสแตมป์กัน อ่า หนาวไหมล่ะเธอ
ควันออกปากแล้ว
ว้าว รถไฟมาจอดรออยู่แล้วนะทุกคน เมื่อกี้ตอนซื้อตั๋วคุณพนักงานขายตั๋วเขาก็บอกให้ชัดเจนนะว่าขึ้นมาข้างบนแล้วก็ไปขบวนชานชาลาที่สามนะคะ
ใช่
เฮ้ย จากที่เห็นก็ดูโล่งๆนะ
เออ
ที่นั่งเหลือเฟือ อ๋อ ตรงนี้มันคือ business
อ๋อ
<laughs>
<laughs> อ่ะเราเข้าไปก่อนเข้าไป
อ่ะเข้าไปก่อน เข้าไปก่อน เดี๋ยวรถออก
เอ้ย
And you couldn't handle that I had my ways. Around your mind tricks and your side chicks, I'm a winner, babe. No, you didn't win this, it's a part of the game.
A few moments later.
All you wanted was a game to Play, and you couldn't handle.
ทุกคนเรานั่งรถนะคะ มาลงที่สถานีเบลูโลฟสกี้ <laughs> ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ จากตรงนี้เราก็จะเดินไปโรงแรมกันเลยเนอะคือโรงแรมเราอะเลือกอยู่แถวนี้เพราะว่าอยากจะเดินทางด้วยรถไฟสะดวกทั้งแบบ Aeroexpress แล้วก็ใต้ดินด้วยนะคะ เดินจากนี่ไม่ถึง ห้า นาที อืม
Электропоезд Московского центрального диаметра. Дэ четыре. Сообщение. Апрелевка. Железнодорожная.
ทันทัน ถึงแล้ว ว้าเดี๋ยวนุชลากเข้ามา โอเค ปิดปิดยัง ได้ห้องแล้วทุกคน นี่ห้องเรานะคะ เบอร์สี่หนึ่งสี่ ชดา
เข้าผิดห้องหรือเปล่าคะเฮ้ยห้องดูใหม่มาก
แล้ว location คือเลิศไหม
เลิศมากเดินจากสถานีรถไฟแบบแป๊บเดียวเองอะ
ทุกคนห้องน้ำก็คือ ถือว่ากว้างและสะอาดใดๆ แยกโซนเปียกโซนแห้งนะคะ <sighs> มีพวกแบบครีมอาบน้ำอะไรต่างๆใดๆไว้ให้
ไดร์เป่าผม
นี่ก็คือสภาพของเราสองคนตอนนี้
อยากอาบน้ำมากเลยทุกคน
หลังจากเดินทางมา ยี่สิบแปด ชั่วโมงเต็ม
<laughs> มันนานขนาดนั้นเลยเหรอ มีการน้ำร้อนเรารอดแล้ว เย้
ตู้เย็นก็มี กาน้ำร้อนก็มี ทีวีก็มี แต่ว่าทีวีนี่ไม่น่าจะดูรู้เรื่องนะคะ
เราพกมาม่ามาเยอะมาก
อ๋อ บาลงบาโล
โอ้โห ยังอุตส่าห์มี bathrobe ให้ด้วยอ่ะ ตู้เย็นค่ะ
ตู้เย็น อ๋อ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ในที่สุดก็ถึงที่พักของเรานะคะ เราจะนอนอยู่ที่นี่ สาม คืนนะคะ ที่ moscow ชื่อโรงแรมตามนี้นะทุกคน คืนละประมาณ พันห้าร้อย ถือว่าเลิศ
ใช่ ห้องดูสะอาดสะอ้านแล้วก็แบบเหมือนยังดูใหม่อยู่เลย
<laughs>
แล้วก็มีอุปกรณ์ให้ครบตามที่เราต้องการมาก
ใช่
location ก็ดี แบบเดินจากสถานีรถไฟมาข้ามถนนหนึ่งกรึ๊บถึงเลย
อืม
เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังที่สนามบินก่อนแล้วกันหลังจากที่เราลงเครื่องมาเนอะลงมาปุ๊บก็จะมาผ่านตมนะ ส่วนตัวคิดว่าตมที่รัสเซียค่อนข้างใช้เวลาเรียกได้ว่านานมาก คือแบบกว่าแถวจะขยับนะนานมากทุกคน เราอยู่ตรงตมได้ประมาณแบบชั่วโมงได้
จริงๆแล้วแถวไม่ได้ยาวมากนะคะ เคาน์เตอร์ก็เปิดค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเขาใช้เวลาในการตรวจแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างนาน
อืม
คนละประมาณแบบ ห้าถึงสิบ นาที
ใช่เขาดูละเอียดมากตรวจเอกสารแบบพาสปอร์ตนานมากแต่ว่าสำหรับคนไทยอ่ะที่เราเราแบบเจอมาก็รู้สึกว่าไม่ได้แบบว่าดูนานขนาดนั้น
อืม ใช่
เราเห็นแบบมีชาติอื่นที่แบบดูนานแล้วก็ไม่ผ่านแต่คนไทยอ่ะเท่าที่ดูอ่ะผ่านหมดเลยของนุ่นจะโดนถามแค่ว่า
อืม
tourist ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จบแล้วเขาก็ดูเอกสารในพาสปอร์ตของเราต่างๆนานามีแบบเทียบหน้าอย่างงี้ด้วยนะ
อืม นุ่นว่าเขาจะแบบมองรูปเรากับหน้าเราอย่างเงี้ยละเอียด ส่วนอย่างอื่นนะไม่ถามเลย มากี่วันไม่ถามนอนไหนไม่ถาม
เออ
เที่ยวไหนไม่ถามไม่ได้ถามอะไรเลย
ไม่มี ใช
เหมือนกั่บแค่ concern หน้าเราเออ
แล้วก็ดูประวัติ ประวัติการเดินทางว่าแบบ
อืม
ไปไหนมาบ้างในพาสปอร์ตแหละคือแทบจะไม่ได้พูดกับเขาเท่าไหร่เลยไม่ถามคำถามอื่นเลยอย่างนี้จริงๆแบบหลังจากที่แบบสแกนดูของคนอื่นแล้วด้วยนะไม่ได้ถามคำถามอื่นเลยแต่เขาจะใช้เวลาในการดูของเขาเองอ่ะเขาตรวจเช็คของเขาเองอ่ะ
ใช่ <chuckles> จริง
<chuckles>
แล้วก็จบปึ้งมารับกระเป๋าออกมาก็กระเป๋าตั้งอยู่แล้วนะคะ มันแบบนานมากจนพนักงานต้องเอากระเป๋ามาตั้งแล้วทุกคนกระเป๋าก็เรียบร้อย่ดีไม่แตกไม่หักใช้ของ
ใช
Wonder นะคะ ทนทานดีมาก
ดีมากอยากจะแนะนำเป็นแบบแบรนด์ไทยที่คุณภาพนี่คือระดับแบรนด์สากลเลยแล้วก็
อืม
ใช้มาตั้งแต่ไซส์เล็กจนอันนี้มาลองแบบเออไซส์ใหญ่แบบมาสมบุกสมบันหน่อยคือล้อก็ยังลื่นเป่านุ่นก็คือแบบอัดมายี่สิบสามกิโลยังลื่นแบบลากได้แบบลื่นสบายมากอันนี้แบบ <tsk> แนะนำแนะนำจริงๆสำหรับคนที่เดินทางเที่ยวแบบต่างประเทศลุยๆอะเออ
อ่ามาถึงวิธีการเดินทางเข้าเมืองนะคะ รอบนี้เราเลือกนั่งเป็น
อืม
Aero Express เนอะก็คือเหมือนเป็น Airport Link ของเขา ยิงตรงจากสนามบินนะคะ มาที่เอ่อใจกลางเมืองโดยเขาจะจอดแค่ประมาณแบบไม่กี่สถานีเนอะไม่ได้จอดทุกสถานีอืมจุดที่เราลงเรียกว่าเบลารุสกี้แน่
อือฮึ สาม
เหมือนจะแบบนี้นะ
<chuckles>
ได้ยินบนรถไฟเขาพูดมา ค่าโดยสารประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ รูเบิลนะคะ
ก็ไปซื้อกับพนักงานได้เขาพูดภาษาอังกฤษได้แล้วเขาก็แบบแนะนำดีอยู่คนที่เราเจอนะ
บนรถไฟก็จะมีสองชั้นเนอะแต่ว่าเอ่อจุดที่จะวางกระเป๋าไซส์ใหญ่อะไรเงี้ยมันค่อนข้างน้อยนะทุกคน
อา
ถ้าเกิดว่าเออขึ้นตู้แรกไม่มีก็ลองไปตู้แบบถัดๆไปเนอะ
ใช่ใช่
เออ แล้วก็บนรถไฟมี Wi-Fi ด้วย
ใช่เราประมาณช่วงนี้
นั่งแล้วรู้สึกแบบเออสะอาดปลอดภัยมีกล้องวงจรปิดมีเจ้าหน้าที่เดินอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่
ไม่น่ากลัวเลย คือที่เลือกนั่งรถไฟเข้ามาเนอะเพราะว่าเราอ่ะมาถึงดึก ถ้าเกิดเรียกแท็กซี่ก็มีความกังวลนิดนึงเพราะเห็นหลายคนโดนโกงค่าแท็กซี่กันช่วงนี้ก็เลยแบบอ่ะอย่างน้อยรถไฟก็คือไม่มีใครมาโกงเราได้แน่นอน
ถ้าเรียกแท็กซี่หรือว่าเขาเรียกใช้แอปอะไรนะ Yandex ใช่ไหม
ยานเด็กสโก
เออก็
อืม
ได้ยินมาว่าแบบมีโกง
อืม
บางคนก็ไม่โดน บางคนก็โดน เราก็เลยขอเลือกทางสาธารณะก่อนละกัน เอาเป็นรถไฟนั่นแหละจ้ะ
มาถึงเหนื่อยๆเนอะขอ save ตัวเองไว้ก่อน ถ้าโดนโกงตอนดึกๆเนี่ยเหนื่อยเหมือนกันนะ
ใช่ แล้ววันแรกที่มาถึงด้วยเราขอแบบ happy เพราะว่าวันนี้เราก็แบบมีความประทับใจคนรัสเซียอยู่นะคะ
เออ ใช่ใช่ใช่โอ
เพราะว่า
้
เราลากกระเป๋าเนอะแล้วเขาก็มาช่วยเราลากลงบันไดเว้ยมันไม่มีลิฟต์ไง แล้วมันลงบันไดแบบหลายขั้นมาก เขาก็มาช่วยหิ้วลงไปถึงแบบขั้นสุดท้ายเลย ใจดีมาก
นุ่นหิ้วเองค่ะ มากันสองคน นี่มีผู้ชายช่วยกูหิ้วเองค่ะยี่สิบสามกิโล เอาแหละทุกคนขำๆนะคะ
ถือว่าวันแรกราบรื่นดีตั้งแต่บินจากไทยเปลี่ยนเครื่องที่จีนเอ่อนอนรอเครื่องที่จีน แล้วก็บินมารัสเซีย รวมถึงนั่งรถไฟอะไรมาเรียบร้อยดี โรงแรมก็ดีงามใช่
ขอเล่าถึงสายการบิน China Southern นิดนึง
อืม
เราชอบเลยนะ เรารู้สึกว่าดี เครื่องก็แบบดูสะอาดดูใหม่
ใช่
แล้วก็อาหารเราแบบกินได้ทุกมื้อเลย แบบอาหารรู้สึกว่าถูกปาก
อืม
คือมันมันไม่ได้แซ่บหรืออะไร แต่ว่ามันมีข้าวที่เราชอบ <laughs> มีข้าวเนื้อผัดอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็จะมีข้าวปลาผัดซอสอะไรอย่างงี้ อร่อยดีกินได้ แล้วก็การบริการก็มาตรฐาน
อืม
full service ทั่วไปนะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราลองขึ้นสายการบินจีน แล้วรู้สึกว่าตอนแรกก็แบบกลัวอะไรอย่างนี้
อืม จริงๆไม่ได้คาดหวังเลยเพราะว่าหนึ่งตั๋วมันถูกมากทุกคน
อืม
จองเพราะราคาโปรเลยแล้วก็คือแบบไม่เคยขึ้นสายการบินจีนมาก่อนแบบก็เลยไม่ได้คาดหวังอะไรก่อนหน้านี้เราก็ขึ้นเป็นพวกแบบสิงคโปร์แอร์ไลน์เนอะกาตาร์การบินไทยอ่าตอนนั้นเออประมาณนี้
ใช่ อืม เวียดนามแอร์ไลน์อะไรอย่างนี้แต่ว่าเอออันเนี้ยดีเลยสำหรับราคาตั๋วแล้วก็ตัวเครื่องก็ใหม่แล้วก็ห้องน้ำก็สะอาดนะ
จริง
flight ที่เราไปคนที่ผู้โดยสารนะก็เรียบร้อยอยู่ไม่ได้มีแบบใครที่ทำอะไรที่ไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างนี้เออแล้วเราอ่ะ
อืม คือเอออ่ะ
สังเกตอีกอย่างหนึ่งว่าสายการบินจีนมันเหมือนจะแบบแบบเหมือนมีตำรวจจีนอะไรเงี้ยปะคอยขึ้นมาแบบว่าดูแลความปลอดภัยบนเครื่องด้วยอ่ะถ้าใครรู้รายละเอียดเพิ่มเติมอ่ะ เม้นบอกกันหน่อยดิเราอยากรู้ว่าแบบมันมีทุกสายการบินเลยไหมของจีนอะไรเงี้ย
เออ
เออ เก๋ดีเขาเดินตรวจตาแบบตลอดเลยแล้วก็รู้สึกยิ่งปลอดภัยเข้าไปใหญ่
หรือนี่จะเป็นเหตุผลให้เอ่อ flight นี้เงียบสงบ ก็คือผู้โดยสารจีนค่อนข้างเยอะมากจริงๆแต่ว่าไม่มีความวุ่นวายใดๆเงียบสงบแล้วก็ไม่เสียงดังโหวกเวกใดๆปกติสุขดีค่ะทุกคนก็เออผ่านไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับการเดินทางมา
ใช่ใช่
moscow รัสเซียเราจะอยู่ที่ moscow แบบเที่ยวเต็มๆเนี่ยประมาณสามวัน
อือฮึ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสามวันนี้เราจะพาไปกินไปเที่ยวไปถ่ายรูปที่ไหนกันบ้างใน moscow ค่ะ
แต่วันนี้เราขอตัวไปอาบน้ำแล้วก็นอนก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้จ้าบ๊ายบาย